เคยฝันเห็นเลือดไหมครับ บางทีความฝันนี้ก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ไหมครับ แต่ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกใจหวิวๆแล้วล่ะ ทั้งๆที่เราไม่ได้เจ็บจริงๆ ไม่ได้มีบาดแผล แต่กลับรู้สึกสะเทือนใจอย่างบอกไม่ถูก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆเหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงฝันเห็นเลือดกันครับ ฝันแบบนี้หลายคนอาจเคยฝันบ่อยๆ บางคนฝันว่าเลือดออก บางคนฝันว่าเปื้อนเลือด หรือบางคนก็ฝันเห็นคนอื่นมีเลือด แต่ก็ไม่ต้องตกใจไปครับ เพราะความฝันเกี่ยวกับเลือด มันไม่ได้หมายถึงเรื่องร้ายๆ เรื่องเลวร้ายเสมอไป บางครั้งฝันเห็นเลือดอาจเป็นการสะท้อนถึงอารมณ์ที่เข้มข้นเกินไปในชีวิตจริงของเราครับ เช่นความรัก ความโกรธ ความกลัว หรือแม้กระทั่งความเสียสละ มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ลึกซึ้งของในใจเราเหมือนกันครับ บางทีชีวิตคุณอาจกำลังมีเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกเปราะบาง หรือบางครั้งคุณอาจกำลังเจอกับการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วจิตใต้สำนึกก็ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพเลือดในฝันแบบนี้ละครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เราก็มาคุยกันว่าการฝันเห็นเลือด เราจะพาคุณไปสำรวจความหมายในรูปแบบต่างๆ ที่แต่ละแบบก็จะให้ความรู้สึกและความหมายที่ต่างกันออกไปเลยนะครับ สมมุติว่าคืนหนึ่งคุณฝันว่าเลือดไหลออกจากตัวเอง ความรู้สึกในฝันมันทั้งเจ็บทั้งตกใจใช่ไหมล่ะครับ ความฝันแบบนี้มันอาจสะท้อนความอ่อนแอ ความเหนื่อยล้า หรืออาจเป็นความรู้สึกเสียบางสิ่งบางอย่างในชีวิตจริงก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณฝันว่าเลือดเปื้อนเสื้อผ้าหรือเลือดเปื้อนมือของคุณเอง ฝันนี้อาจตีความได้ว่าคุณกำลังรู้สึกผิดบางอย่างอยู่ในใจ หรืออาจเป็นความรู้สึกว่าคุณไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ก็เลยฝันแบบนี้ ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าฝันว่าเห็นเลือดของคนอื่น บางทีฝันนี้หมายถึงการเห็นความทุกข์ของคนรอบข้าง อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคนในครอบครัว หรือคนที่คุณรู้สึกห่วงใยเขาครับ หรือถ้าในฝันนั้นคุณเป็นคนช่วยอื่นคนช่วยคนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บแล้วคุณก็เห็นเลือด ฝันนี้หมายถึงคุณเป็นคนที่พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่น แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือแม้กระทั่งจะเจ็บปวดไปด้วยกันก็ตามครับ บางคนฝันว่าเลือดไหลออกจากหัว เช่นโดนตีหรือเจ็บตรงหัวครับ ภาพแบบนั้นบางทีมันบอกคุณว่าคุณอาจกำลังเผชิญกับความเครียด ความกดดันจากความคิด หรือแม้กระทั่งเรื่องงานก็ได้ฮะ แต่ในบางที บางฝันคนคนบางคนก็ฝันว่าเลือดออกจากปาก ฝันนี้สื่อถึงการที่คุณมีเรื่องคาใจแต่ไม่ได้พูดออกไป หรือบางคำพูดที่เคยหลุดออกจากปากไปแล้ว คุณรู้สึกผิดกับคำพูดนั้นครับ แล้วถ้าฝันว่าเดินเหยียบเลือด หรือพื้นเต็มไปด้วยเลือด นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าในใจของคุณยังมีเรื่องที่สะสมหรือยังไม่เคลียร์อยู่ และถ้าเป็นเลือดที่ไหลออกจากตา หรือน้ำตาสีแดงเลยครับ บางครั้งมันอาจเป็นความเศร้าลึกๆที่เก็บไว้ไม่ได้แสดงออก หรือเป็นความรักที่เจ็บปวด เจ็บปวดจนกลายเป็นบาดแผลในใจ น้ำตาไหลออกมาเป็นเลือดครับ และถ้าในฝันคุณโดนมีดบาด แล้วเลือดไหลไม่หยุด ภาพฝันแบบนี้บางทีสะท้อนถึงความเจ็บปวดจากคนใกล้ตัว เหมือนมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกโดนแบบแทงใจดำก็เป็นได้ครับ และในบางคืน เราฝันว่าอยู่ในพื้นที่ที่เต็มแบบเต็มแบบเต็มแม็กเลยฮะ เต็มไปด้วยเลือด นั่นอาจสื่อถึงความเครียดสะสม หรือความกลัวที่คุณไม่กล้าเผชิญหน้าในชีวิตจริง และบางคนฝันว่าเลือดไหลออกจากเท้า ฝันนี้อาจหมายถึงการเดินทาง หรือเส้นทางชีวิตที่คุณรู้สึกว่ามันเจ็บปวดรวดร้าว แต่คุณก็ยังต้องเดินต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างอดทนครับ หรือถ้าฝันว่าเลือดเลือดไหลออกจากมือ และทีเนี้ยคุณพยายามล้าง ล้างยังไงก็ล้างไม่ออก ฝันนี้หมายถึงความรู้สึกผิดที่ยังฝังลึกในใจ แบบที่ยังไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ครับผม และถ้าฝันเห็นเลือดไหลออกจากจมูก เป็นเลือดกำเดา บางคนอาจจะมองว่ามันน่ากลัว แต่ฝันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยบางสิ่งออกไปจากตัว เหมือนกับการได้ระบายอารมณ์หรือปล่อยความกดดันออกไปครับ บางคนก็ฝันว่าเลือดหยดทีละนิดทีละนิดจากแขน ความฝันนี้อาจสื่อถึงการเสียพลัง หรือเรากำลังหมดแรงไปทีละนิด โดยที่คุณเองอาจยังไม่รู้ตัวว่าฉันกำลังเหนื่อยสะสมมานานแค่ไหนแล้ว มีนะครับคนที่เหนื่อยสะสมแต่ไม่รู้ตัวว่าฉันเหนื่อยล้าเหลือเกิน และในบางภาพฝันถ้าเห็นเลือดกระเด็นเข้ามาเต็มตัวเลยฮะ มันอาจหมายถึงเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตที่มาแบบกระทันหัน ทั้งในแง่ดี หรือไม่ดีก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกในฝันตอนนั้นฮะ บางคนก็ฝันว่าอยู่ในโรงพยาบาล แล้วเห็นเลือดเยอะมาก ฝันนี้สื่อถึงการรอการเยียวยาบางสิ่งในใจ เพราะคุณอยู่ในโรงพยาบาลละ แต่เห็นเลือดเยอะมาก หรือว่าความหวังที่จะฟื้นตัวจากเรื่องที่ผ่านมา เพราะหวังว่าคุณหมอคุณพยาบาลจะมาช่วยเรา เราเลยอยากฟื้นตัวขึ้น และถ้าฝันเห็นเลือดบนเตียง เลือดบนหมอน อันนี้คือฝันคลาสสิก สะท้อนถึงเรื่องส่วนตัว หรือความสัมพันธ์ใกล้ชิดความรักที่ทำให้คุณรู้สึกยังไม่มั่นคงครับผม และสุดท้าย ถ้าฝันว่าเห็นเลือดแต่เราไม่ได้รู้สึกกลัวหรือตกใจอะไรเลย กลับรู้สึกสงบหรือเฉยๆ อันนี้ก็แปลกดีนะฮะ บางทีฝันนี้หมายถึงว่าคุณได้ยอมรับเรื่องบางอย่างในใจแล้ว และฉันพร้อมจะเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง ก็ประมาณนี้ครับผม เกี่ยวกับความฝันว่าฝันเห็นเลือด และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังครับผม สวัสดีครับ